สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Cashzine นะครับตัวนี้เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับในส่วนของ iOS เนี่ยมีชื่อว่า BuzzMatch นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยค่ายเดียวกันมันจะมีอยู่ สี่ แอปนะครับมี Cashzine อ่า Reward Dong Bao นะครับ FunFlip แล้วก็จะเป็น Noella นะครับเนี่ยเวลาถอนถอนเข้าอ่า True Wallet นะครับไม่มีค่าธรรมเนียมนะมีถอนเข้า PayPal นะครับแต่ว่ามีค่าธรรมเนียมนะมีเติมเงินมือถือด้วยเช่นกันนะครับ แอปอื่นเนี่ยจะถอนขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย แต่ว่า Cashzine เนี่ยถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็คนที่เล่นใหม่เนี่ยมันจะมีถอนครั้งแรกนะครับ สิบ บาทนะ ถอนได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมมากดถอนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยคะแนนผมอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คะแนนนะครับ สองพันห้าร้อย คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ อ่ะอันนี้เนี่ยผมก็ได้เท่ากับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะก็ขออนุญาตกดถอนเลยแหละครับ ตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยผมจะได้คะแนนวันหนึ่งก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดเก้าพัน คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่วันเลย เฉลี่ยก็ได้วันละ สาม บาทกว่านะ อ่ะก็กดถอนไปนะครับ มันก็จะขึ้นแรกตรงนี้นะครับ ในส่วนของการถอนนะ อ่ามี True Wallet นะครับ มี PayPal ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อย บาท อ่ะเวลาเงินเข้าจริงอยู่ที่ อ่าแปดสิบสี่ บาทนะครับแปดสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ เอ้ยหกสิบ สตางค์นะ มันมีค่าธรรมเนียมนะครับ อ่ะมีเติมเงินมือถือ แต่ส่วนใหญ่ผมจะถอนเข้า True Wallet นะครับ อ่ะก็ขออนุญาตถอนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยรอ ห้า วันนะครับ เงินเข้านะ ไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ อ่ะก็เราก็กรอกชื่อไปนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยใส่แค่ชื่อก็พอนะหรือว่าจะใส่นามสกุลก็ได้นะครับ ได้ถอนเข้าเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะก็กรอกเบอร์ wallet ของเราเข้าไป อ่ะเฮ้ยเหมือนค้างนิดนึง อ่ะเช็คอีกรอบนึงนะครับว่าเบอร์ที่เรากรอกไปเนี่ยถูกไหม อ่ะแล้วก็มีรายละเอียดข้างล่างนะครับ อืมขึ้นอยู่วันหยุดนักขัตฤกษ์ในสิงคโปร์นะครับ อ่ะไม่นับของไทยนี่หว่า อ่ะโอเคก็กดไปนะครับ อ่ะก็เรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วว่าถอนครั้งที่เท่าไหร่ อ่ะรวมๆก็ประมาณสิบกว่าครั้งนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของการหาคะแนนนะครับ อ่ะการหาคะแนนก็จะมีอ่านข่าวนะครับอ่ะพวกข่าวจะอยู่ข้างล่างพวกนี้นะครับ อ่ะเฮ้ยอันนี้มันอ่านนิยายนี่ว่ะ นิยายมันจะได้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ต่อวันนะสูงสุดนะครับ อันนี้เนี่ยผมใช้ auto click ในการเลื่อนนะครับ อ่า หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับ สี่สิบ สตางค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูข่าวก่อนอ่ะข่าวน่าจะอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นพวกกระปุก อ่ะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าเราต้องเลื่อนนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา แต่คะแนนเนี่ยมันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อืม อ่ะเดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อน คะแนนค่อนข้างได้น้อยนะ สำหรับอ่านข่าวนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ด้วย แล้วมันก็เลื่อนช้านะครับ ถ้ามันเลื่อนเร็วเหมือนบัตเบรกเนี่ยก็จะโอเคอยู่ แต่บัตเบรกเนี่ยก็ไม่จ่ายละ อ่ะเลื่อนไปก่อน โอ้โห อืม อ่านให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่าเราควรอ่านไหม แล้วก็รอดูคะแนนที่เราจะได้รับนะครับ อ่ะเลื่อนมาสุดแล้วกดกล่องไปได้สิบแปด ไม่ถึงหนึ่งสตางค์นะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีกดรับทุกชั่วโมงนะครับเนี่ย แล้วก็สามชั่วโมงรับหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นกล่องนะ อ่าในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยจะได้ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนนะครับ เพื่อนๆสมัครต่อผมเพื่อนๆจะได้อยู่ที่ แปดพัน คะแนนนะครับ มันก็คิดเฉลี่ยเป็นเงินก็คือ สาม บาทนิดๆนะครับ แล้วก็เราสะสมไปคะแนนจนถึง สองหมื่นห้าพัน คะแนนก็สามารถถอน สิบ บาทได้นะครับ ก็ตามนี้ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวก โบนัสจากแบบสอบถามนะครับ แล้วก็หมุนวงล้อนะครับ ก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอป Cashzine นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวรอเงินเข้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ